คุณผู้ชมคะที่ฉันเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้ทางเศรษฐกิจน้อยค่ะ เป็นเพื่อนคุณผู้ชมบางท่านเลย บางท่านอาจจะรู้มากกว่าฉันเยอะเลยนะคะ แต่หลายท่านก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมเราต้องฟังชื่อต่างประเทศบ่อยจังเอ่อถ้าเรานึกถึงตอนต้มยำกุ้งอันนั้นเกิดจากบ้านเราก็จริงนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราก็ต้องตามมันก็จะเกิดอะไรขึ้น แต่คราวนี้พอมันเกิดจากนอกบ้านถ้าเราไม่รู้แล้วรู้ไม่ทันแล้วรู้ช้าเนี่ยไม่ไหวเหมือนกันนะคะ เริ่มจากคำถามง่ายก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมคะว่าอาจารย์สมชัยคะ ถ้าเปรียบเทียบตอนต้มยำกุ้ง มันจะเปรียบเทียบกันได้ไหมคะว่าถ้าถ้าเกิดในกรณีที่แย่ที่สุดกับยูโรโซนเนี่ยนะคะ
ครับ
จะแย่มาถึงประเทศไทยขนาดตอนต้มยำกุ้งที่เกิดในประเทศเราเองไหมคะ
คือถ้าเป็นเคสสามของอาจารย์สมชายเนี่ย
คือถ้าเกิดแย่สุดนะคะ
<laughs> มีสิทธิ์แย่กว่านะฮะแต่ถ้าเคสหนึ่งเคสสองคงไม่
อ๋อเหรอ อืม
นะฮะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์สมชายบอกอยู่แล้วว่าถึงเป็นเคสหนึ่งเคสสองเนี่ยความเสียหายมันค่อนข้างจะจำกัดขอบเขตใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วมันไม่นำไปสู่การการการล่มสลายของยูโร
ค่ะ
ที่น่ากลัวคือการล่มสลายของยูโร
ค่ะ
ถามว่าความเป็นไปได้ของสามกรณีนี้น่าจะเป็นแบบไหนนะฮะผมผมยังอยากจะมองโลกในแง่ดีนะฮะว่า
ค่ะ
ประเทศอื่นๆตัวยักษ์ใหญ่นะพี่ใหญ่ในยูโรคงจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
พี่ใหญ่สุดก็คือเยอรมัน นะครับเยอรมันเนี่ยถ้าไปดูท่าทีของตัวตัวผู้นำเขานะซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะก็ผมว่าเขาเขาเขาแทงกักอยู่นะเขาแทงกักอยู่คือคือเขาเนี่ยไม่อยากช่วยแบบแบบเต็มตัวเพราะว่าเขาต้องไปตอบคำถามประชาชนเยอรมันด้วยว่าทำไม
ค่ะ เพราะเขาก็นักการเมือง
อ่าเขาเป็นนักการเมืองเพราะคือคนเยอรมันจะถามว่าทำไมต้องเอาเงินเขาไปช่วยประเทศอื่นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในแง่นั้นเขาก็ไม่กล้าบอกว่าเขาช่วยเต็มที่นะแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าถึงวันที่กรีซจะเจ๊งจริงๆช่วยไหมผมคิดว่าช่วยนะผมคิดว่าช่วยเพราะว่าเขากลัวว่ามันไม่มันไม่จบที่กรีซนะครับถ้ามันลามนะฮะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แล้วถ้ามันลามสมมติลามไปสเปนมันก็ไม่รู้ว่าจะจบแค่สเปนหรือเปล่าใช่ไหมมันต่อได้นะฮะไปไปไปได้ทั้งเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาคงไม่ยอมให้กรีซเนี่ยล้ม
ค่ะ อย่างนี้เราเปรียบเทียบว่ากรีซคือโดมิโนตัวแรกได้เลยไหมคะกับภาวะยุโรปที่เจออยู่ตอนนี้คือถ้าเป็นโดมิโนปุ๊บตัวแรกล้มไม่น่าจะเหลือป่ะคะอาจารย์หรือมันอาจจะจำกัดวงได้คะ
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง คือคือมันมีความเป็นไปได้สูงนะคือคือมีนักเศรษฐนักเศรษฐศาสตร์บางคนให้สัมภาษณ์ว่าแค่ความคิดว่ากรีซอาจจะออกจากยูโรได้แค่คิดก็ผิดแล้ว นะเขาพูดถึงขั้นนั้นใช่ไหมฮะเพราะว่ามันจะเป็นโดมิโนอย่างที่ว่าเพราะฉะนั้นผมยังมองโลกในแง่ดีว่าสุดท้ายเขาต้องพยายามไม่ให้ล้มนะแล้วกรีซเนี่ยขนาดเศรษฐกิจยังไงก็ยังถือว่าเขานั่งเล็ก
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อเทียบกับประเทศอื่นที่เหลือคือคือคือกระเป๋าขนาดกระเป๋ามันคนละขนาดเลย
ค่ะ
นะคือถ้าเยอรมันยอมเจียดเงินมาช่วยตรงนี้เขาก็จริงๆก็เจียดไม่เยอะถ้าคิดจากขนาดกระเป๋าของเขานะ เพราะฉะนั้นผมว่าในที่สุดถ้าเกิดว่าตัวผู้นำของเยอรมันเนี่ยในที่สุดสามารถตอบโจทย์ประชาชนเขาได้ก็คงจะเข้ามาช่วยอยู่ดีในตอนจบนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่า จริงๆ กลับมาคำถามว่าในกับนอกห่วงไหนมากมากกว่าผมก็ยังเห็นด้วยกับว่าห่วงนอกแต่ว่าอยากจะเพิ่มเรื่องของจีนให้มันชัดขึ้น
ค่ะอาจารย์อ่านอ่านเจอตกลงจีนนี่เขาจะเหมือนกับแบบเป็นอัศวินม้าขาวในรอบนี้ได้ไหมคะ
นะฮะ คือเขาเขาเป็นอัศวินมาตลอดนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่แฮมเบอร์เกอร์แล้ว
ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ก็ตาม
นะฮะ เขาเขาตั้งใจเขาตั้งใจ
อ๋อเหรอคะ
นะเพราะว่าเขาห่วงว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับโลกแล้วเขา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 จะโดนไปด้วยโดนหางเลขไปด้วยนะฮะเราเพลินเขามีเงินอยู่ในกระเป๋าเยอะเขาเขาสะสมเงินไว้เยอะนะฮะทำมาหากินเนี่ยแล้วกำไรมาตลอดก็มีเงินอยู่ใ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 นกระเป๋าเยอะก็ก็เพียงแต่สิ่งดำก็แค่เอาเงินนั้นเนี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจตัวเองนะเพื่ออย่างน้อยพยุงเนี่ยซีกนี้เนี่ยให้มันอยู่รอดได้
อ่า ค่ะ
และที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
คราวนี้ช่วงช่วงประมาณสักปีเศษๆกับสองปีที่เขาหยุดเนี่ยเพราะเขากลัวเรื่องฟองสบู่
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้นะวันนี้ไม่มีใครพูดฟองสบู่แล้วนะเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยตอนนี้กำลังกลับหลังหันหนึ่งร้อยแปดสิบองศาคราวนี้กำลังจะมาพูดว่าจะกระตุ้นรอบใหม่แล้วถามว่ามีจีนมีเงินให้กระตุ้นไหมมีมีเยอะด้วยนะฮะยังคงมีอยู่รอบที่แล้วใช้ไปจำนวนหนึ่งแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่
ค่ะ คือสัญญาณฟองสบู่จีนไม่มีแทรกขึ้นมาให้เห็นแล้วเหรอคะอาจารย์
ผมผมคิดว่าคนคนคนไม่ไม่ไม่สนใจตรงนั้นละนะฮะราคาบ้านในจีนเริ่มตกแล้ว
ค่ะ อ๋อ
นะฮะครับแล้วเงินเริ่มมีเงินไหลออกนอกประเทศด้วยซ้ำนะฮะตอนนี้จีนคนจีนเอาเงินไปซื้อบ้านอังกฤษ
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือมันมันแสดงถึงความร้อนแรงในจีนเนี่ยที่มันลดลงไปเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนเริ่มมองอีกด้านหนึ่งแล้ว
ค่ะ อ้าวงั้นแปลว่าเราก็รอดแล้วสิคะอาจารย์
นะ ก็ในแง่คือคือคือเบาใจได้ว่าจะมีจะมีมังกรมาช่วย
<laughs> อ๋อค่ะค่ะ
ในแง่นั้น
ค่ะ
นะฮะแล้วแล้วแล้วยังมีกำลังให้ช่วยด้วยยังเป็นมังกรซึ่งอ้วนพีอยู่นะในแง่นั้นก็หวังว่าหวังแล้วจีนนี่ข้อดีก็คือว่าเขาเปลี่ยนนโยบายได้ค่อนข้างเร็วพอคิดปุ๊บเปลี่ยนเลย
ค่ะอืม อ๋อใช่ค่ะ
นะเปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยในแง่ของความทันการของของของการเปลี่ยนนโยบายผมผมเชื่อว่าเราจะได้จากตรงนั้น
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องดูให้ดีนะว่าว่าเพราะว่าถ้าดูตัวเลขเนี่ยมันมีตัวเลขบางตัวซึ่งน่าซึ่งน่าตกใจในจีนนะฮะยกตัวอย่างเช่นการใช้ ไฟฟ้านะฮะ การเติบโตเป็นศูนย์ นะฮะในช่วงสี่ สี่เดือนแรกของของปีนะ
ค่ะ
เติบโตเป็นศูนย์ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องตัวเลขที่น่ากลัวเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเศรษฐกิจจะขยายตัวเนี่ย
เพราะอะไรคะ
การขยายตัวของการใช้ไฟฟ้ามักจะสูงกว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจ นะยกตัวอย่างเช่นถ้าเศรษฐกิจขยายตัว แปดเปอร์เซ็นต์ การใช้ไฟฟ้าจะอยู่ที่ประมาณสัก เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นการที่การใช้ไฟฟ้าเหลือศูนย์มีคนไปคิดบอกเอ้ยถ้างั้นแสดงว่าเศรษฐกิจต้องติดลบสิ
จำนวนมาก
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าจีนยังไม่บอกตัวเลข
ค่ะแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ อ๋อ
มีคนมองอย่างนั้นว่าตัวเลขที่เราเห็นว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ต่างๆเนี่ยเอ๊ะหลอกกันหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะจีนได้ชื่อว่าเป็นคนที่ปั้นตัวเลขเก่ง <laughs> ใช่ไหมในแง่ก็มีคนมองแบบนั้นนะคือมองโลกอย่างแง่แง่ร้ายมากนะฮะผมก็คิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นคือไม่ถึงขนาดนั้นนะว่าต่อให้จริงในสี่เดือนแรกก็เหอะแต่การที่เขาปรับนโยบายเขานั่งเร็วเนี่ยหมายความว่าอีกแปดเดือนที่เหลือมันก็จะกลับมาเฟื่องฟูได้เช่นกัน
อ๋อค่ะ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  ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในแง่นี้ผมผมก็ยังเชื่อว่า หวังว่าเขายังจะช่วยเราได้อยู่นะฮะครับ
ค่ะอืมถ้าถ้าเปรียบเทียบกันเมื่อสักครู่นี้ถามอาจารย์สมชัยคือว่าถ้าเปรียบเทียบต้มยำกุ้งบ้านเรานะคะแล้วในกรณีที่ยุโรปเอ่อเกิดแบบแย่ที่สุดเนี่ยคือจะแย่กว่าตอนต้มยำกุ้งคือเราจะรับผลกระทบแย่กว่าตอนต้มยำกุ้งใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
ถ้าถ้าของเขาแย่ที่สุด
คือคือคือถ้าเป็นถึงขั้นว่ายูโรยูโรล่มสลายเพราะยูโรล่มสลายเนี่ยอย่างอาจารย์สมชายว่า
ในกรณีแย่ที่สุด ค่ะ
liquidity มันหายไปเลยแล้วมันจะหายมากกว่าสมัยแฮมเบอร์เกอร์ด้วยซ้ำเพราะขนาดเศรษฐกิจยุโรปรวมกันยังคงใหญ่กว่าอเมริกา
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ย
อืมเพราะฉะนั้นแฮมเบอร์เกอร์เป็นปัญหาที่อาจจะอาจจะเปรียบเทียบแล้วมองข้ามได้เลยว่าอย่าเปรียบเทียบกับแฮมเบอร์เกอร์เลยห่วงครั้งนี้ดีกว่าใช่ไหมคะ
คือแฮมเบอร์เกอร์มันใหญ่มากแต่ใหญ่มากสำหรับอเมริกาเท่านั้น
อืม
นะสำหรับคนอื่นแล้วไม่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบสาม สามทางที่อาจารย์สมชัยสมชายพูดขึ้นมานะคะคือกรีซไปแล้วจำกัดแค่กรีซหรือว่ากรีซไปแล้วลากสเปนแล้วหยุดแค่สเปนเนี่ยนะคะหรือว่าไปทั้งยูโรโซนถ้าอาจารย์สมชายให้น้ำหนักทางไหนน่าจะน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด
ครับ ครับ คือจริงๆสำหรับผมเนี่ยผมจะเหลือสองทางคือกรีซไปหรือไม่ไปนะเพราะถ้ากรีซไปผมเชื่อว่าอื่นมันคงจะไปด้วยนะ
ที่เราน่าจะเจอคะ อืม
แต่ว่าอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่ผมคิดว่าผู้นำของยูโรเองเนี่ยคงจะพยายามเลือกไปไปในทางที่หนึ่งคืออย่าให้กรีซไป
ค่ะ
นะอันนี้ผมคิดว่ามีความมีความเป็นไปได้สูงกว่า
ค่ะ
หวังว่าอย่างนั้น
อาจารย์เวลาเราพูดถึงเวทีนี้เนี่ยนะคะ เวลาพูดถึงเอเชียตะวันออกแล้วเนี่ย เวลาที่ต่างชาติเขามองโดยเฉพาะนอกภูมิภาคเรามองเนี่ยนะคะ
ครับ
มองแค่จีนเขาจบไหมคะ หรือเขามองมองหมดจริง
เขามองหมดฮะพวกนี้คือระดับคนที่มา ดับเบิลยู อี เอฟ เนี่ยเขามองทั้งโลกอยู่แล้ว
ๆค่ะ
ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมองในแง่ว่ามันมันมันเชื่อมโยงกันทั้งเยอะนะแล้วความเชื่อมโยงที่ว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามตามเวลาแล้วพวกนี้เขาเขาเขาทันเหตุการณ์ค่อนข้างมากนะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นบทบาทของจีนไปยังไงในในวันนี้ต่างกับสามสิบปีที่แล้วเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ต้องมองตรงนี้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดที่ผมพูดเมื่อสักครู่ว่าจีนขยับตัวยังไงผมว่าทุกคนมองแน่นอน
ค่ะ
นะแล้วก็จากตรงนั้นก็มาประเมินต่อว่าถ้างั้นมันหมายหมายความว่าไงสำหรับอีสเอเชียนะซึ่งถ้าถ้าเขามองอย่างอย่างที่ผมคิดว่าเขามองก็คือว่าเขาคงจะมองในแง่ยังคงดีอยู่นะยังคงลงทุนได้ก็ยังไงก็เป็นภูมิภาคที่น่าลงทุนที่สุดอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะครับ
อาจารย์มนตรีค่ะ อาจารย์มองต่างจากอาจารย์สมชัยไหมคะ
ครับ
อาจารย์ อาจารย์คิดว่ามันอาจจะแย่กว่าหรือ
ก็
เอ้ย หรือมันดีกว่าเยอะ
ครับครับคือผมผมมองงี้ครับว่าคือถ้าเราแบ่งโลกทั้งโลกออกมาเป็นส่วนๆเนี่ยอเมริกามีขนาดเท่ากับหนึ่งในห้าของโลกหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
ยูโรโซนนี่ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกับสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะครับส่วนกรีกเนี่ยก็เล็กๆเกือบท้ายๆสุดของยูโรโซน เพราะนั่นก็คือประเทศกรีกนี่ค่อนข้างจะเล็กมากกรีกนี่มีขนาดเศรษฐกิจเท่าๆกับประเทศไทย นะครับแต่ตอนนี้กรีกเนี่ย
อืม
พูดง่ายๆคือ จี ดี พี ของกรีกก็ประมาณคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสักสิบล้านล้านบาทโดยประมาณ
ค่ะ
สูสีกับของไทยแต่เขามีหนี้อยู่ทั้งหมดขณะนี้ก็คือประมาณสิบห้าล้านล้านบาท
ค่ะ
นะครับมากกว่ารายได้ของเขาอันนี้คือประเด็นปัญหาทีนี้กรีกมีปัญหาและมันจะมีผลอะไรบ้างนะครับที่ผ่านมาเราเห็นว่ากรีกบังเอิญเล็กกรีกกับไทยนี่โดยตรงนี้ไม่ค่อยมีเลยเพราะว่าการเชื่อมโยงระหว่างประเทศเนี่ยมันเชื่อมด้วยท่อ
ค่ะ
ก็คือมันต้องมีท่อน้ำต่อถึงกันคล้ายๆแบบถ้าเปรียบง่ายๆนะครับก็มีท่อการค้ากับท่อการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
กรีกกับไทยเนี่ยท่อเล็กมากเพราะฉะนั้นกรีกโดยตรงกับไทยนี่ไม่มีแต่กรีกจะไปกระทบอะไรก็คือกรีกกู้ยืมแล้วชำระหนี้ไม่ได้รอบแรกกู้มา
อืม ค่ะ
สองแสน กว่าล้านแล้วก็เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาก็ครบกำหนดชำระบางส่วนก็ไม่มีเงินก็ไปกู้ใหม่ตอนนี้ทั้งหมด
ค่ะ
สามแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญที่กู้มานะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละมันจะมีผลกระทบกับเจ้าหนี้ละ
ค่ะ
เจ้าหนี้ก็คือสถาบันการเงินแล้วก็ในประเทศใหญ่ๆในยุโรปรวมทั้งรัฐบาลของยุโรปซึ่งเขาก็มีการตั้งเป็นกองทุนขึ้นมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ปัญหาคือชำระหนี้ได้ไหมถ้าชำระหนี้ไม่ได้นี่ก็จะไปกระทบตลาดเงินตลาดทุนเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยจะกระทบตลาดเงินตลาดทุนซึ่งเราจะเห็นภาพแล้วว่ากระทบเพราะว่าพวกกองทุนทั้งหลายเนี่ยครับก็จำเป็นจะต้อง
เจ้าหนี้ด้วยอืมค่ะ
บริหารเพราะนั้นก็จำเป็นต้องมีการขายเพราะนั้นตลาดหุ้นทั่วโลกก็เลยมีการปรับตัวไปชั่วครั้งชั่วคราวช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นจะกระทบตลาด
ค่ะ
ทุนและตลาดเงินก่อนแต่ถ้าเกิดมันยังขยายผลมันยังไม่จบ สุดท้ายสถาบันการเงินจะเดือดร้อน เดือดร้อนปั๊บตอนนี้แหละครับสถาบันเงินต้องเพิ่มทุนสุดท้ายสถาบันการเงินก็ไม่สามารถปล่อยสินเชื่อและมันก็จะไปกระทบต่อภาคเศรษฐกิจจริงและธุรกิจทั้งหลายในยุโรปก็จะเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นการจ้างงานก็จะกระทบเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่หยุดเนี่ยครับสุดท้ายผลมันก็จะขยายไปสู่ภาคเศรษฐกิจจริงๆอุตสาหกรรมธุรกิจการจ้างงานเจริญร้อนเหมือนที่เราเจอตอนปี
ค่ะ
สี่สิบ ก็กระทบธุรกิจเหมือนกันหรือซับไพรม์ปี สองพันแปด ก็กระทบ เพราะฉะนั้นครั้งซับไพรม์เราได้ผลกระทบจากการที่หลังจากมันขยายผลไปสู่ภาคเศรษฐกิจจริงแล้วเราจึงกระทบการส่งออกแต่ช่วงแรกไม่กระทบช่วงแรกกระทบตลาดหุ้นกระทบไปเกือบหนึ่งปีจึงค่อยไปกระทบต่อการปิดโรงงานของเราบางส่วนเพราะว่าการจ้างการส่งออกเราน้อยลงเพราะฉะนั้นรอบนี้เหมือนกันถ้าเกิดมันขยายผลเนี่ยมันก็จะไปสู่จุดนี้เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่เขาจะเอาอยู่ไหมเขาจะหยุดอยู่ไหม
ค่ะ ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับประเด็นก็คือมันจะหยุดอยู่ไหมก็
อาจารย์อาจารย์มนตรีคิดว่าทางไหนที่เป็นไปได้มากที่สุดคะคือจำกัดวงเสียหายเนี่ยจะจะอยู่แค่ประมาณไหนคะ
คือคือคือผมมองว่าก็คือว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยแล้วทั้งยูโรโซนจะไปไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการเลือกตั้งในเดือนนะเดือนนี้เดือนเดือนมิถุนายนเนี่ย
มิถุนายน ค่ะ
จะมีผลค่อนข้างมากซึ่งอาจจะมีผลต่อบางเรื่องก็คืออาจจะ มีมาตรการอะไรบางอย่างไหมอาจจะขอออกมาชั่วคราวไหม
ค่ะ
คือ ประเทศเยอรมันฝรั่งเศสคงจะไม่กดดันให้ออกแต่ประเทศกรีกอาจจะขอตัวเองออกมาไหมเพื่อจะได้มาแก้ปัญหาตัวเองเพราะว่าการที่เข้าไปอยู่ในยูโรโซนเนี่ย
อืม
ทั้งหมดเนี่ยใช้เงินสกุลเดียว
ค่ะ
แล้วก็นโยบายการเงินเดียวกันดอกเบี้ยเดียวกันทั้งยูโรโซน
อืม
ขณะที่พื้นฐานไม่เท่ากันเศรษฐกิจไม่เท่ากันแต่ใช้เงินสกุลเดียวกันดอกเบี้ยเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้กรีกเนี่ยก็เลยหมดเครื่องมือทางการเงินจะของเราปี
อืมนั่นสิคะ ค่ะ
สี่สิบ เนี่ยเรายังมีเครื่องมือเพราะเราอิสระเราไม่ได้ผูกใครเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ดอกเบี้ยช่วยในการกระตุ้นได้บ้างใช้ค่าเงินช่วยได้บ้างแต่ของกรีกใช้ไม่ได้ตอนนี้ไปใช้สกุลเดียวกัน
ค่ะ สกุลเดียวกัน
แล้วก็ดอกเบี้ยเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวเองฐานะสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเครื่องมือนโยบายการเงินมันเลยหายไปหนึ่งเครื่องมือ
อ่า
เพราะฉะนั้นกรีกก็ทำได้อย่างเดียวคือเครื่องมือในการคลังเครื่องมือทางการคลังก็มีสองด้าน
ค่ะ
รายได้กับรายจ่ายรายได้จะเอาจากไหนล่ะครับเพราะเศรษฐกิจติดลบมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
รายได้ก็ไม่มีรายจ่ายล่ะครับก็ต้องไปลดรายจ่าย ลดรายจ่ายเสร็จก็เดือดร้อนอีกสวัสดิการหายประชาชนก็ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็ต้องกู้มันก็จะกู้ไปแล้วกรีกมีจุดอ่อนนี่ก็คือว่ากู้มาเนี่ยก็ปกติการก่อนนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งเสียหายแต่ถ้าเกิดก่อนนี้มาแล้วเนี่ยมันช่วยให้เศรษฐกิจดีขึ้นอันนั้นไม่น่าเป็นห่วงเพราะฉะนั้นต้องไปดูตรงนี้ครับคือส่วนที่เรียกเขาเรียกเครื่องยนต์เศรษฐกิจกู้มาร้อยใส่เข้าไปในเครื่องยนต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับกู้มาร้อยใส่เข้าไปถ้าเครื่องยนต์ดีเข้าไปร้อยออกมาร้อยห้าสิบอันนี้ไม่น่าเป็นห่วง
อ่าอ่า อาจารย์คิดว่ากรีกเนี่ยเอ่อกรีซเนี่ยนะคะจะจะอยู่ในยูโรโซนต่อไปไหมคะหรือว่าต้องรอดูผลการเลือกตั้งก่อนถึงจะบอกได้อาจารย์
คือผมว่าทางออกก็คือว่าเพื่อให้มีความอิสระในการแก้ไขปัญหาตอนนี้เครื่องมือถ้าเรามองหลักหลักการในเครื่องมือมันน้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าให้เขาออกไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ แก้ไขปัญหาแล้วค่อยกลับมาใหม่เหมือนง่ายๆกับเหมือน
น่าจะดีสุดใช่ไหมคะ
น่าจะเหมือนกับ เหมือนกับฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกใครอยู่อันดับสุดท้ายต้องตกชั้นไป
อ่า
อ่าแล้วใครเป็นแชมป์ดิวิชั่นกลับมาคือคือก็ก็เป็นการเหมือนกับว่าการจะเข้ามาเนี่ยต้องมีกติกาไหมก็คือว่าถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ยคุณก็ต้องไปปรับตัวเองนิดหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่เพราะฉะนั้นผมว่าอาจจะต้องมีการแก้ไขกติกาตรงนี้หรือไม่นะครับ
ค่อยทำทีมขึ้นมาใหม่ ค่ะ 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 ค่ะซึ่งถ้าซึ่งถ้าเขาออกไปอาจารย์คิดว่าวงมันจะอยู่แค่เขาแค่กรีซแล้วถึงแค่สเปนหรือว่ายังไงคะลากกันไปทั้งยูโรโซนคะ
ซึ่ง ครับครับครับ ก็คือถ้าอย่างนั้นก็ไม่เกี่ยวกับยูโรโซนแล้วแต่หมายถึงว่าไอ้การกู้หนี้ยืมสินก็ว่ากันไปก็ต้องไปชำระคืนกันภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นทางออกทางหนึ่งที่ผมคิดว่าอีกทางหนึ่งก็คือว่าประเทศมหาอำนาจในยุโรปก็คือฝรั่งเศสกับเยอรมันนี่ก็
ค่ะ
ถ้าไม่มีกรณีนี้ก็คือจะช่วยจะช่วยอย่างไรนะครับ
อืม
ถามว่าแล้วจะช่วยต่อไปไหม
ค่ะ
นะครับหรือว่ากรีกเองก็ต้องปรับตัวเองเหมือนกันนะครับอีกวิธีการหนึ่งก็คือว่าทั้งยูโรโซนอาจจะต้องปรับค่าเงินด้วยไหมเพราะปัจจุบันเนี่ยการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือถ้าทั้งยูโรโซนเนี่ยมีการปรับค่าเงินลงบ้างมันก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นอีกทางหนึ่งก็คือว่าขึ้นอยู่กับฝรั่งเศสเพราะตอนนี้ฝรั่งเศสเองเนี่ยผู้นำก็เปลี่ยนใหม่ผู้นำใหม่นี่ก็มองแนวทางคนละแบบ
ใช่ค่ะ กับเยอรมัน
คือ กับเยอรมันแต่เยอรมันนี่คือควบคุมค่าใช้จ่ายแต่คนใหม่นี่เน้นการกระตุ้นเพราะนั้นก็เป็นอีกแนวทางถึงเพราะว่าการควบคุมแบบนั้นมันไม่ได้ผลเพราะนั้นนะ
กับคนเก่าด้วย ค่ะ กระตุ้น เข้าเข้าใจค่ะค่ะ อาจารย์นิดเดียวนิดเดียวสั้นๆก่อนมาที่อาจารย์สมชายค่ะอาจารย์คิดว่าในในเอเชียตะวันออกเนี่ยนะคะใครที่จะช่วยได้มากที่สุดก็ก็ต้องเป็นจีนไหมคะหรือว่าจีนแล้วบวกอะไรอีกไหมคะ
ก็คือถ้าดูแล้วเนี่ยจีนเนี่ยมีข้อได้เปรียบก็คือว่าด้วยขนาดใหญ่ตอนนี้จีนเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่สุดของโลก
ค่ะ
แซงเยอรมันไปเรียบร้อยแล้วในอดีตนี่เยอรมันเป็นผู้ส่งออกมูลค่าสูงสุดในโลกจีนได้แซงเยอรมันไปมาสองปีแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้จีนเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่เพราะฉะนั้นจีนก็เป็นตัวแปรตัวหนึ่งขณะเดียวกันจีนก็มีทุนสำรองมากที่สุดในโลก สามจุดสี่ ล้านล้านเหรียญเพราะฉะนั้นพูดถึงกำลังและขนาดประเทศและกำลังซื้อและการเติบโตผมว่าจีนเนี่ยค่อนข้างจะมีผลค่อนข้างจะเยอะในการที่จะช่วยพยุงเพราะจีนขณะนี้มีขนาดเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
นะครับอเมริกา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกจีนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยุโรปทั้งทวีป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าดูตามขนาดแล้วในจีนก็ถือว่าน่าจะมีปัจจัยและมีความพร้อมในอย่างการแก้ปัญหาของจีนเนี่ยด้วยระบบการบริหารของประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างจะพูดง่ายๆคือเบ็ดเสร็จเพราะนั้นเขาจะทำได้ค่อนข้างเร็ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าแค่จีนแล้วค้ำอยู่ไหมคะหรือจีนต้องบวกประเทศอื่นหรือกลุ่มอื่นในอาเซียนด้วยคะเออในในเอเชียตะวันออกด้วยคะ
ก็คือเพื่อความมั่นใจถ้าจีน สิบห้า อินเดียประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วอาเซียนอีก
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีการเติบโตรวมกันแล้วก็ประมาณ
เข้าใจค่ะ
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้กำลังประชากรก็ครึ่งหนึ่งของโลกแล้วเพราะถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับก็ก็ถือว่าญี่ปุ่นเองตอนนี้ก็ก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะถ้าบวกญี่ปุ่นเข้าไปเอเชียทั้งหมดเกาหลีด้วยนี่ผมว่าก็
อืม ค่ะ
ก็ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกออสเตรเลียด้วยเข้าไปนี่ก็จะกลายเป็น
ค่ะ
เอ อี ซี ที่มีได้ยินข่าว เอ อี ซี บวกสาม เอ อี ซี บวกหก
ค่ะค่ะ
นี่รวมแล้วก็เกือบครึ่งหนึ่งของโลกแล้วนะฮะ
อาจารย์ฟังอาจารย์มนตรีนี่แปลว่าเรารอดแล้วนะคะอาจารย์สมชาย
เอ่อจีนนะ
<laughs>
จีนช่วยไม่ได้หรอกครับ
เอาทำไมอะคะ
อ่าเป็นตัวเลขง่ายๆ
อ่า
หนี้สาธารณะ ของอิตาลีนะฮะ
ค่ะ
เก้า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน จีนมีสาม
หน่วยเป็น
เป็นยูโร
ยูโรค่ะ
ยูโรนี่สูงกว่าดอลลาร์นะครับ
ค่ะ
จีนมีเงินสำรองสามจุดกว่าล้านล้าน
อืม
แค่ประเทศเดียวก็พังแล้วครับจีน
อืม
เห็นไหมครับตัวเลข
หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้า
คือไม่ต้องพูดถึง ยูโรโซนนะฮะแค่ประเทศอิตาลีประเทศเดียวเนี่ยครับหนี้สาธารณะเขาเนี่ยนะครับก็ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน
ค่ะ
ยูโร ของจีนเนี่ยมีเงินสำรองอยู่สามล้านกว่า
ค่ะ
ดอลลาร์ คุณครับมาช่วยประเทศเดียวในกระพังแล้วครับ
เอาแต่เราตะวันออกเรามีจีนแล้วบวกอีกตั้งหลาย
สองครับ
ค่ะอาจารย์
ถามเลยครับถ้าหากว่าจีนช่วยได้นะฮะป่านนี้นะฮะช่วยไปนานแล้วจีนเพียงแต่เอาเงินออกมาช่วยแล้วถามเลยว่าเงินเงินสำรองเขาเนี่ยต้องออกมาใช้ยังไงคุณลองไปใช้เงินสำรองแค่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสำรองเนี่ยเขาก็จะแย่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้บอกได้เลยครับนะฮะว่าในกรณีจีนเองถึงเป็นห่วงมาก เพราะว่าในกรณีนี้ก็คือว่าจะต้องเตรียมแล้วว่าถ้าเกิดมาถึงปั๊บเนี่ยเขาจะทำยังไงบ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ตัดประเด็นปัญหาไปเลยไม่มีใครช่วยยุโรปได้เลยครับ เพราะฉะนั้นยุโรปต้องช่วยตัวเอง
อาจารย์อันนี้อาจารย์หมายถึงว่าไม่มีใครช่วยได้ในกรณีที่ลากไปทั้งยูโรโซนเหรอคะ
ใช่ครับจะใช่ครับนะทีนี้
ค่ะแต่ถ้าแค่แค่กรีซและแค่สเปน
ทีนี้ในแง่กรีกเนี่ยผมขอเรียนให้เป็นรูปธรรมดังนี้ครับว่า
เออค่ะ
กรีกนะฮะอย่างที่อาจารย์สมชัยได้พูดถึงนะเนื่องจากมันรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นรุนแรงมากบวกกับการเมืองเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะฟรองซัวออรองขึ้น แต่ต้องยอมรับว่าฟรองซัวออรองไม่ได้คิดแตกต่างกับเยอรมันเลยนะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเห็นด้วยเหมือนกันว่าจะต้อง
ค่ะ
มีวินัยทางการเงินการคลัง แล้วก็จะทำข้อตกลงจะมีการลงนะฮะจะมีการผ่านสภา
ค่ะ
เพียงแต่เขาต้องการบอกว่าวินัยทางการคลังนั้นจะไม่ไปขัดแย้งกับเรื่องของการผ่อนปรนบ้างเพราะฉะนั้นนี่ต้องยอมรับนะฮะว่าวินัยทางการคลังเนี่ยทั้งสองฝ่ายเห็นด้วยเลยเพียงแต่ว่าในฟรองซัวอรองเนี่ยต้องการบอกว่าเฮ้ขอความกรุณาอย่างนี้ได้ไหมเติมไอ้สูงที่เขาเรียกเป็นตัวกระตุ้นขึ้นมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ไอ้ตัวที่เป็นปัญหาจริงๆคือกรีก นะครับเพราะกรีกเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ที่พรรคสองพรรคซึ่ง ผลัดกันเป็นรัฐบาล
อืม
คือพรรค New Democracy กับปาซอกเป็นเขาเรียกว่าซ้ายกลาง ร่วมกันนะฮะก็ขึ้นมาแต่ครั้งนี้มาร่วมกันแล้วก็ยอมรับข้อตกลงบีบให้กรีกเนี่ยตกงานถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอตกงาน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คนท้วงปรากฏประชาชนเลือกตั้งที่ผ่านมา ทำโทษนะครับเอาฝ่ายซ้าย จัด ขึ้นมาอันดับสองชนะปาซกเพราะฉะนั้นเลือกตั้งต้องเกิดใหม่เพราะไม่มีใครทีนี้การเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะถ้าเกิดรัฐบาลต้องการบอกว่าเฮ้ต้องการให้ clear cut ไปเลยว่าจะนโยบายเป็นบ้างถ้าเกิดฝ่ายซ้ายจัดขึ้นมานะครับความเป็นไปได้มีอยู่ไม่น้อยเขาเกิดอะไรครับเขาบอกว่าเขาไม่อยากออกจากยูโร แต่ขอเจรจาใหม่กับข้อตกลงที่เขารับเงื่อนไขเมื่อเดือนมีนาคมไปแล้ว
อืม
นะหนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าล้าน
ค่ะ
นะข้อตกลงอันนี้นะฮะจะต้องทำให้เขามีการว่างงานยิ่งขึ้นมาอีกในกรณีจะเกิดอะไรขึ้น ทางด้านยุโรปไม่ยอมแน่เพราะถ้ายอมเป็นแบบนี้ปั๊บหมายถึงว่ามันพังไปหมดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรต้องออกจากนี่กับประเด็นที่สองดูนะครับสมมุติ กรีกนะครับ
ค่ะ
ออก พอออกปั๊บเบี้ยวหนี้แบบอาร์เจนตินาความหมายจะต่างกันเลยฮะเพราะถ้าเบี้ยวหนี้แบบอาร์เจนตินาอาร์เจนตินายังมีคนช่วยบ้างนะของเขาว่ามีความช่วยลองวาดภาพดูสิครับพอออกขึ้นมาตูมโดยหวังว่าจะเบี้ยวหนี้ พอเบี้ยวหนี้ปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเงินสภาพคล่องเขาเนี่ยจะหาเงินตรงไหนเพราะว่าค่าเงินรักมาซึ่งก็กลับมาที่การใช้เงินรักมาเก่า
ค่ะ
เงินรักมาก็จะอย่างนี้เลยพออย่างนี้ครับเงินมาออกจากนั่นไปหมดเลยพอออกจากนู่นปั๊บจะเกิดอะไรขึ้นครับหมายความว่าการติดต่อทางการค้าเนี่ยคุณไม่มีเงินสำรองที่จะมาทำ แอล ซี เลยอะ ทั้งประเทศเนี่ยนะฮะจะมีการติดลบอย่างมหาศาลเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ว่าคนที่พูดพูดจริงๆนะคือพวกรัฐบาลอะเอาเข้าจริงๆอะมันคิดหนักเลยอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือประเด็น
หมายถึงว่าถ้าจะออกก็คิดหนัก
ใช่โอ้โหหนักเยอะมากเลยนะ
หนักกว่าอยู่อีกใช่ไหมคะ
โอ้โหหนักมากๆนั่นไม่มีเงินสภาพคล่องคุณลองวาดภาพดูนะสภาพคล่องหายไปหมดไม่มีเงินสำรองอ่ะ
เหรออาจารย์ ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่มีใครช่วยอ่ะ
ค่ะ
เพราะไม่มีใครช่วยปั๊บคุณจะซื้อยา แอล ซี เปิดอะไรต่างๆไม่มีอ่ะ ลองวาดภาพจะเกิดอะไรขึ้นทั้งประเทศเนี่ยการตกงานเนี่ยจะมหาศาลจริงๆ
อาจารย์แต่ว่าสุดท้ายแล้วสภาพบังคับภายในของของกรีซเองก็จะทำให้รัฐบาลอาจจะ เลือกไม่ได้เอาออกก็ออกเพราะรัดเข็มขัดแล้วประชาชนไม่ชอบ
ก็พอคิดแบบนี้พอขึ้นมามึงพอขึ้นมาคุณจะต้องเจ็บปวดอย่างมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้นะฮะผมบอกได้เลยครับว่าพอเป็นแบบนี้จะมีปัญหาเยอะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขากลัวคือว่าถ้ากรีกออกไปลักษณะนี้นะฮะมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้ก็คือกลัวไปที่สเปนไงฮะเพราะสเปนตอนนี้ยุ่งไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นไปได้ในขณะนี้นะฮะก็คือว่ามันมีแนวโน้มเหมือนกันนะฮะว่าพยายามจะไม่ให้กรีกออกเพราะมีแนวโน้มอันนี้หนึ่งหลายแห่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นราคอยของของสเปนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักมารามานี่ก็คือ ผู้ว่าแบงก์ชาติของ อี ซี บี ไม่ว่าจะเป็นออรองและไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งฝ่ายค้านของอะไรครับเยอรมันก็ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะมีการผ่อนปรนเพราะฉะนั้นก็ยังหวังว่าในที่สุดนะฮะแมคเกลกับทางฟินแลนด์อาจจะมีการผ่อนปรนบ้าง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับในกรณีเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นนะกรีกก็อาจจะยังพออยู่ได้
ค่ะ
แต่ผมขอเรียนนิดนึงว่าความเป็นไปได้นะผมเห็นด้วยนะฮะว่าความเป็นไปได้น่าจะไม่ถึงขนาดรุนแรงนั้นแต่สิ่งที่อาจจะคาดไม่ถึงจะมาจากนี้ครับความรุนแรงจะเกิดขึ้นคืออะไรครับหนึ่งครับสเปนวันนี้ว่างงาน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอาแค่สเปนก่อนฮะปรากฏขนาดนี้หาเงินเนี่ยที่จะมาช่วยแบงก์เกียร์เนี่ยลำบากมากพอถึงจุดจุดหนึ่งสเปนหรือทางนั้นก็บอกว่าผมทนไม่ไหวแล้วประชาชนลุกขึ้นมาและสเปนเองนะฮะเวลาจะทำงบประมาณเนี่ยต้องพึ่งพางบประมาณท้องถิ่นท้องเขาเป็นกึ่งสหพันธรัฐ บาร์เซโลนาเป็นเมืองหลวงของคาตาลูญาเขาบอกว่าผมอยากจะแยกแผ่นดินด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นพอแบบนี้จะเกิดปัญหาที่เราคาดไม่ถึง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือ สองสาม ประเทศนี้บอกว่าไม่ไหวทางเยอรมันคิดในใจมาช่วยประเทศนี้เลยครับ สิ่งที่เราคาดไม่ถึง เกิดได้ทันทีเลยเพราะฉะนั้น
อืม
connectivity ตัวนี้มันน่ากลัวนะฮะก็คือผมยังเห็นด้วยว่าไม่น่าจะเกิดแต่ก็เผื่อไว้นิดๆแล้วกันนะว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดจากการบีบจากทุกฝ่ายครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์อาจารย์สมชัยเปิดประเด็นไว้ให้หน่อยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะคะเดี๋ยวจะโยงเข้ามาที่ประเทศเราแล้วค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์บนสถานการณ์ที่ขอขอใช้ความวิตกที่สุดนะคะในกรณีที่มันแย่กว่าที่เราคิดแล้วก็เจอผลกระทบที่แรงที่สุดจากยุโรปมาประเทศไทยเนี่ยสภาพค่ะคร่าวๆเราจะเจอลักษณะแบบไหนคะ
<laughs> คือถ้ามันแย่แน่ๆแล้วคนที่มาช่วยเราก็ช่วยได้ไม่เต็มที่ด้วยนะฮะอย่างเช่นจีนที่ว่ามาช่วยไม่เต็มที่อะไรที่ว่าแต่เราผมยังคิดว่าช่วยได้นะแต่สมมติช่วยไม่ได้เราก็ต้องช่วยตัวเองนะครับผมคิดว่าต้องมานั่งดูว่าเราช่วยตัวเองอะไรได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะผมว่าอันหนึ่งที่ที่น่าจะฟังคือเข้าใจว่า World Bank มาพูดเมื่อเร็วๆนี้นะฮะ ว่าหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวสำหรับกรณีที่เป็น worst case ก็คือว่าถ้าเราต้องช่วยตัวเองเนี่ยก็คงไม่พ้นนโยบายการคลัง นะก็คือต้อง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 พยายามควักเนื้อถ้าไม่มีก็ต้องไปกู้นะต้องสร้างหนี้สร้างสินสิ่งที่ควรจะเตรียมก็คือว่ารายจ่ายอะไรต่างๆที่มันไม่จำเป็นก็ควรจะลดซะณตอนนี้ณตอนนี้นะฮะมันจะได้เหลือสิ่งที่เรียกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
fiscal space ก็คือว่าช่องว่างทางการคลัง
อืม
มากพอถ้าเกิดสถานการณ์มันเลวร้ายมากนะฮะ
คือเราต้องเผื่อไว้ไว้กู้ใช่ไหมอาจารย์คือไม่ควรจะใช้แบบซะโอ้โหอากู้กันเลยตอนนี้
ฮะ ใช่ซึ่งซึ่งมันมีหลายตัวมากซึ่งเป็นเป็นรายจ่ายซึ่งใช้เงินค่อนข้างเยอะแล้วก็จริงๆแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องจำนำข้าวนะ
ต้องเผื่อไว้เจอเหตุการณ์นี้ด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ
จำนำข้าวนี่ใช้เงินนี่ผมว่าไม่ต่ำกว่าแสนห้าหมื่นล้านบาทต่อปี
ค่ะ
นะซึ่งคิดเป็นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของ จี ดี พี เยอะมากนะฮะแล้วเป็นการใช้เงินซึ่งไม่มีประสิทธิภาพเลยนะฮะไม่ได้ตอบโจทย์อะไรของของประเทศชาติเลยนะฮะตอบโจทย์ความยากจนก็ไม่ได้ตอบตอบโจทย์ความเหลื่อมล้ำก็ไม่ได้ตอบนะฮะเพราะว่าเป็นที่รู้กันว่าเงินเงินไปถึงมือคนจนน้อยมากนะเงินไปถึงมือคนรวยมากกว่านะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรที่ใช้เงินเยอะมากนะนโยบายอื่นๆซึ่งซึ่งใช้เงินก็ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
จะเพิ่มเงินให้กับกองทุนหมู่บ้านอีกรอบหนึ่ง เจ็ดแปดหมื่นล้านบาทอันนั้นก็ไม่แน่ใจว่าตอบโจทย์อะไรนะครับเพราะว่าผมไม่คิดว่าหมู่บ้านเขาขาดเงินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลายตัวเลยซึ่งซึ่งพวกนี้เนี่ย World Bank ก็บอกไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่ายังยังใช้อย่างนี้อยู่เนี่ยถึงตอนที่จำเป็นต้องใช้อย่างขนาดใหญ่จริงๆสมมติในกรณีที่เหตุการณ์มันรุนแรงมากๆนะฮะ
ค่ะ
มันจะมีปัญหาทันทีว่ามันจะทำให้หนี้สาธารณะขึ้นเร็วมากเลย
หนี้สาธารณะอืมค่ะ
ขึ้นเร็วมากทุกวันนี้มันก็แนวโน้มจะขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะเพราะโดยโดยโครงสร้างการคลังก็ขาดทุนประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ จี ดี พี อยู่แล้วอันนี้ไม่นับรวมไม่นับพวกที่ไปอยู่นอกงบประมาณด้วยที่ไปกู้ไว้แล้วก็ยังไม่ได้เข้ามาใส่
ค่ะ
ตัวนี้นะถ้าเข้ามาใส่ปุ๊บเนี่ยผมว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นวันนี้ก็ไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็อาจจะขึ้น สี่สิบ ไปปลายห้าสิบ แล้วนะ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ไม่นับกรณีที่ว่าว่าเกิดกรณีร้ายแรงที่สุดนะฮะ ถ้าร้ายแรงที่สุดปุ๊บเนี่ยร้ายแรงมากๆก็จะต้องกู้กันแบบขนาดใหญ่เลยเมื่ออย่างเช่นสมัยประชาธิปัตย์ตอนเกิดแฮมเบอร์เกอร์จำได้ไหมฮะตอนนั้นมีการพูดถึงว่าจะเตรียมกู้แปดแสนล้านบาท นะคือมีการประเมินว่าสถานการณ์อาจจะรุนแรงถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเหตุการณ์มีการมองว่าร้ายแรงถึงขนาดนั้นอีกแปดแสนล้านบาทก็เป็นไปได้จะไม่เป็นไปได้ซึ่งแปดแสนล้านบาทนี่อาจจะใช้ภายในปีเดียวด้วยซ้ำคือถ้ามันอันนี้คือแรงมากๆนะซึ่งผมก็ยังคิดว่ามันคงไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
อืมค่ะ
มันก็ต้องเผื่อไว้ก่อนต้องเตรียมไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะคือประเด็นถามอาจารย์สมชัยว่าในกรณีที่แรงสุดๆจะเจอแบบไหนเราต้องเตรียมอะไรนะคะอาจารย์ขออีกนิดเดียวสั้นๆแค่นาทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อนะคะว่า
ครับ ครับ
ถ้ามันแรงสุดๆแล้วเราต้องเตรียมขนาดนี้เราต้องมีการปรับนโยบายบางอย่างยกเลิกนโยบายบางอย่างเนี่ยนะคะถ้าเราเทียบกับประเทศเอาเฉพาะในอาเซียนก็ได้ค่ะอาจารย์
ครับ ฮะ
เราจะเจอแรงกว่าประเทศเพื่อนบ้านไหมคะหรือหรือคงไปด้วยกันหมด
ก็คงคงไปด้วยกันหมด
เหรอคะ
นะฮะคงไปด้วยกันหมด
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> นะเพียงแต่ว่าใครเตรียมตัวได้ดีกว่าใครนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะแต่ดิฉันแอบใจชื้นอยู่คนเดียวแบบแบบคนรู้น้อยนะคะแอบใจชื้นอุ้ยแต่เรามีเงินสำรองเพียบเลยนะตอนนี้นะคะที่เนี่ยรัฐบาลอยากจะเอามาทำอันนั้นอยากจะเอามาทำอันนี้แล้วทำไมเราต้องกลัวขนาดนั้นทำไมเราต้องไปกู้ด้วยคะเงินเรามีเป็นกระตักถูกหรือผิดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ